กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนหรือสจช.เพื่อเป็นศูนย์กลางการป้องกันกำจัดศัตรูพืชและถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีด้านการจัดการศัตรูพืชอย่างถูกต้องและเหมาะสมช่วยแก้ปัญหาการระบาดของศัตรูพืชและลดการใช้สารเคมี ดำเนินการภายใต้แนวคิด ชุมชนจะเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต้องปฏิบัติโดยเกษตรกรเพื่อเกษตรกร ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูได้ดำเนินการจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญของการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช มีการบริหารจัดการเพื่อให้เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการศัตรูพืชของชุมชนให้กับเกษตรกรและผู้สนใจโดยมีนายปรีชาวุฒิสารเป็นประธาน และมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเป็นพี่เลี้ยง มีการบริหารจัดการในรูปแบบของคณะกรรมการโดยมีการคัดเลือกหรือเลือกตั้งและสมาชิกให้ความเห็นชอบ มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของสมาชิกที่ชัดเจนและมีการกำหนดข้อตกลงกฎระเบียบกติกาเพื่อถือปฏิบัติร่วมกัน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฝั่งแดงตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนและบริเวณมีการคมนาคมสะดวกมีขนาดพื้นที่มีความเหมาะสมสามารถรองรับสมาชิกบุคคลทั่วไปที่มาร่วมทำกิจกรรมได้ มีอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับผลิตขยายชีวพันธุ์ที่อยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้และเพียงพอต่อการผลิตขยายสำหรับการดำเนินกิจกรรมของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน มีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในแปลงเรียนรู้แปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช มีเอกสารวิชาการสื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และมีการวางแผนการผลิตสารชีวพันธุ์ที่สอดคล้องกับระยะการเจริญเติบโตของพืชและสถานการณ์การระบาดของศัตรูพืชโดยได้จากการร่วมประชุมหารือกันของสมาชิกสจช.ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฝั่งแดงมีการประชุมร่วมกันตามที่นัดหมายอย่างต่อเนื่องเพื่อแจ้งข่าวสารด้านการเกษตรและเรื่องอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกรวมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และหาแนวทางแก้ไขปัญหา โดยสมาชิกจะให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมตามที่กลุ่มกำหนดด้วยความเต็มใจ ภายในศูนย์มีแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชซึ่งเจ้าของแปลงคือนายปรีชาวุฒิสาร ในแปลงจะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการสำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชศัตรูธรรมชาติการวินิจฉัยโรคพืชและแมลงศัตรูพืชเบื้องต้น และผู้แทนสจช.ตำบลฝั่งแดงจะสำรวจแปลงติดตามสถานการณ์และรายงานสถานการณ์แปลงพยากรณ์ให้สำนักงานเกษตรอำเภอทราบทุกวันจันทร์ มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืชทุกครั้งที่พบการระบาดหรือมีแนวโน้มที่จะเกิดการระบาดพร้อมแนะนำวิธีการป้องกันและกำจัดให้ชุมชนทราบผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์เช่นหอกระจายข่าวและกลุ่มไลน์เป็นต้น ร่วมกันผลิตขยายสารชีวพันธุ์ที่มีคุณภาพสามารถให้บริการแก่สมาชิกและบุคคลทั่วไปได้อย่างเพียงพอและทั่วถึง ช่วยแก้ปัญหาการระบาดของศัตรูพืชในพื้นที่และลดการใช้สารเคมีเป็นการลดต้นทุนการผลิตทำให้ไม่เกิดมลภาวะที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้สจช.ตำบลฝั่งแดงยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่มีความพร้อมในการให้บริการทางการเกษตรด้านอารักขาพืชเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้แก่เกษตรกรและบุคคลที่สนใจโดยสมาชิกศูนย์สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิตสารชีวพันธุ์และการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเบื้องต้นอีกด้วย สมาชิกสจช.ตำบลฝั่งแดงจะเน้นการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานโดยสามารถเลือกใช้วิธีการป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ สมาชิกเปลี่ยนมาใช้นวัตกรรมที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยวิเคราะห์ตามสถานการณ์การระบาดที่เหมาะสมของพื้นที่ทำให้ไม่เกิดมลภาวะที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมและมีระบบนิเวศทางการเกษตรที่ดี สจช.ตำบลฝั่งแดงมีการนำองค์ความรู้ที่ได้จากการสร้างเครือข่ายกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆมาใช้ในการดำเนินงานภายในสจช.ปัจจุบันสจช.ตำบลฝั่งแดงมีสมาชิกจำนวน สามสิบหก รายและสมาชิกร้อยละแปดสิบของกลุ่มให้การยอมรับและนำความรู้ต่างๆไปปฏิบัติในแปลงตนเองทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตและส่งต่อความรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่นๆด้วย สจช.ตำบลฝั่งแดงมีการขับเคลื่อนในการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยความสามัคคีและช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยสมาชิกมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆได้แก่การผลิตขยายสารชีวพันธุ์การอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพความรู้เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้และการร่วมกิจกรรมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง